จับตารอบทิศเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอาคารผู้ป่วยหลังใหม่ 8 ชั้นค่ะของโรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลานะคะ อาคารหลังนี้สร้างจากเงินบริจาค 80 ล้านบาท เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยที่มาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นค่ะ แม้ว่าอาคารหลังนี้สร้างเสร็จมาแล้ว 2 ปี แต่ก็ยังเปิดใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสร็จเพียงแค่ตัวอาคารเท่านั้น แต่ว่าพอไปดูบ้านด้านในค่ะยังมีส่วนที่เหลือ ไม่มีงบประมาณเอามาดำเนินการต่อค่ะ อาคาร 8 ชั้นโรงพยาบาลจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลายังไม่เปิดให้บริการค่ะ แม้ว่าอาคารจะสร้างเสร็จสิ้นมาตั้งแต่ปี 2566 ส่งผลให้ผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการโรงพยาบาลเสียโอกาสที่จะเข้ามาใช้บริการอาคารหลังใหม่ แทนการใช้อาคารหลังเก่า ซึ่งคับแคบและแออัด อาคารหลังนี้สร้างด้วยเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าจะนะ ซึ่งบริจาคเงิน 80 ล้านบาทเพื่อสร้างอาคารผู้ป่วย การก่อสร้างดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2563 ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2566 เมื่อการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วค่ะ อาคารยังเปิดให้บริการไม่ได้ เพราะไม่มีงบประมาณมาดำเนินการต่อในส่วนที่เหลือ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะบอกว่าเงินบริจาค 80 ล้านบาท เป็นเงินก่อสร้างเฉพาะตัวอาคารของโรงพยาบาล ส่วนเงินการจัดซื้อจัดจ้างสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ติดตั้งภายในอาคาร โรงพยาบาลต้องดำเนินการเอง เมื่อโรงพยาบาลไม่มีงบประมาณส่วนนี้ก็ทำให้อาคารหลังใหม่ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ แม้ว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลจะหางบประมาณมาได้ 45 ล้านบาท แต่ทำได้แค่การเดินระบบท่อออกซิเจน ระบบเตือนภัย ระบบแอร์ รวมถึงระบบไฟฟ้าใต้อาคารชั้น 1 ถึงชั้น 4 เท่านั้นค่ะ ส่วนชั้นอื่นๆ ยังไม่ได้ดำเนินการ เพราะว่าไม่มีงบประมาณ ต้องหาวิธีระดมทุนมาดำเนินการต่อในส่วนที่เหลือ
โรงพยาบาลจะนะเนี่ยเราได้งบสนับสนุนมาก่อสร้าง ซึ่งทางจังหวัดก็รับทราบเพียงแต่ว่าการจัดสรรงบประมาณเนี่ยต้องเป็นในภาพรวมว่าทุกโรงพยาบาลก็ต้องมีการไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลจะนะก็คงจะต้องรอนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเราก็มีการขอสนับสนุนจากกองทุนอื่นๆ อย่างเช่น กองทุนพัฒนาไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าจะนะครับ และก็จากทางอำเภอจะนะ ซึ่งทาง หน่วยงานต่างๆ ก็ได้ช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันดูแล ซึ่งตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ดำเนินการในสัญญาที่ 3 และ 4 ต่อไปครับ
นายณรงค์พร ณ พัทลุง หรือปลัดแป้นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นอดีตนายอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาผู้มีส่วนร่วมนำเงินบริจาคจากกองทุนพัฒนาโรงไฟฟ้าจะนะมาสร้างอาคารผู้ป่วย มองว่าปัจจัยที่ทำให้อาคารโรงพยาบาลยังไม่สามารถเปิดบริการได้ ทั้งที่การก่อสร้างเสร็จสิ้นมาแล้วเกือบ 2 ปีค่ะ อาจเป็นเพราะหน่วยงานภาครัฐไม่ได้สนับสนุนงบประมาณ ส่วนอีกปัจจัยมาจากการสั่งย้ายนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะในขณะนั้นให้ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยเมื่อปี 2566 ทำให้การจัดหางบประมาณหรือว่าเงินสนับสนุนขาดช่วง จนทำให้การเปิดใช้อาคารไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
63 ครับ 5 ปีที่แล้ว แล้วว่ามัน3 ปีก็เสร็จ 3 ปีก็เสร็จแล้วหมอสุพัฒน์โดนย้าย พอหมอสุพัฒน์โดนย้ายการของบต่างๆ ก็เลยเงียบไป แล้วหมอสุพัฒน์ก็โดนตั้งกรรมการสอบด้วยใช่ไหมตอนนั้นก็หลายเรื่องก็เลยช้าไป ซึ่งความจริงเนี่ยมันเสียโอกาสชาวบ้าน เพราะเงินนี้เป็นเงินของประชาชนแล้วนะ เพราะกองทุนไฟฟ้าให้ชาวบ้านทุกหมู่บ้านในจะนะ ซึ่งผมไปขอคืนมาเพื่อมาสร้างโรงพยาบาล และทุกคนก็ร่วมโหวตเพื่อให้เอาเงินนี้คืนมาสร้างโรงพยาบาล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมันควรจะเสร็จ
อาคารหลังใหม่โรงพยาบาลจะนะความสูง 8 ชั้น โดยการใช้ประโยชน์อาคารค่ะ จะแบ่งเป็นชั้น 5 ชั้น 6 และชั้น 7 เป็นห้องพิเศษจำนวน 36 ห้อง ส่วนชั้น 8 เป็นห้องประชุมจำนวน 3 ห้อง ขณะที่ชั้น 2 เปิดเป็น OPD คลินิกเฉพาะทางและแผนกกายภาพบำบัด ชั้น 3 เป็นห้อง ICU ขนาด 10 เตียง และหน่วยไตเทียม 12 เตียง ส่วนชั้น 4 เปิดเป็นหอผู้ป่วยอายุรกรรมขนาด 40 เตียงด้วยกันค่ะ